สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพิจิก หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ฝากชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเวลาที่มีการลงนะคะสำหรับรายละเอียดการแบ่งราศีอยู่ที่ description box ข้างล่างสามารถไปดูได้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ราศีพิจิกคนมีแฟนมีคนคุยก่อนสำหรับคนโสดจะอยู่ใน part หลัง ซึ่งเดี๋ยวแม่หมอจะปัก time stamp ไว้ให้ข้างล่างนะคะ คุณสามารถไปแตะที่เวลาตัวเลขสีน้ำเงินเพื่อข้ามไปฟังใน part ของคนโสดได้เลยเนาะหรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ มาดูว่าราศีพิจิกคนมีแฟนมีคนคุย ครึ่งหลังนี้จะเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ปีใหม่นะปี 2565 ต้องบอกก่อนนะคะในความรักความสัมพันธ์เองช่วงนี้ช่วงเทศกาลเนี่ยส่วนมาก คนเป็นแฟนกันมักจะทะเลาะกันนะคะบางที มันมีเรื่องของความเครียดในเรื่องของที่ทำงานหรือการเรียนก็ได้นะคะที่จะต้องรีบปั่นงานนะคะเพื่อที่จะได้ลาพักร้อนหรืออะไรหรือหยุดยาวกันเนี่ยนะคะดังนั้นความเครียดในฝั่งที่ทำงานก็มีในฝั่งที่เรียนก็มีทีนี้ในฝั่งของการใช้ชีวิตในครอบครัวหรือการเป็นแฟนกันก็ต้องมาดีลกันแล้วว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างตกลง ว่ายังไงนะคะบางทีอาจจะเห็นต่างกันนะคนนี้อาจจะอยากไปทางโน้นคนนู้นอาจจะอยากไปทางนี้นะแล้วก็มีเรื่องของเงินทองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าการเดินทางหรืออะไรใดๆมันก็ต้องใช้เงินเนาะ หรือการที่จะต้องไปกินเลี้ยงอะไรใดๆนะคะส่วนมากมันก็จะเกิดความเครียดความกดดันกันบางทีไม่ได้สื่อสารกันตรงๆให้รู้นะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคู่ทุกราศีนะใจเย็นๆนะในช่วงจังหวะนี้ ทีนี้มาดูว่าพิจิกครึ่งหลังนี้จะเป็นยังไงนะคะตัวเราเองนะรู้สึกว่ามีความสุขนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขหรือเปล่านะแต่จริงๆแบบเหมือนใจเราอะโฟกัสอยู่ที่ความรักอยู่ที่คู่ของเราทุกอย่างอะเรามองเรื่องคู่ของเรามองครอบครัวของเราก่อนนะคะช่วงจังหวะครึ่งหลังเนี้ยอะไรคุณก็ยอมนะเพื่อที่จะทำให้ความรักนี้มันสามารถที่จะเดินหน้าได้ต่อไปนะคะเนี่ยโอนอ่อนผ่อนตามเห็นอกเห็นใจนะมองถึงประโยชน์ส่วนรวมของครอบครัวของแฟนเราเนี่ยเป็นหลักนะคะการที่ ยังสมัครสมานสามัคคีกันอยู่เนี่ยเป็นหลักเนาะ แล้วทีนี้ยังไงตัวเขานะคะช่วงนี้ดื้อ ฝั่งนู้นเขาอาจจะมีความดื้อนะคะความไม่ฟังความอะไรของเขาเนี่ยนะกว่าเราจะคุยรู้เรื่องหรืออะไรใดๆก็เหนื่อยอยู่พอสมควรเนาะแล้วทีเนี้ยในตัวของฝั่งนู้นเองอ่ะมันอาจจะมีเรื่องราวของความหึงหวงเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเพราะตรงนี้มันเป็น7ถ้วยนะ เกิดประเด็นของความหึงหวงหรือความคิดมากเกิดขึ้นได้ด้วยบางทีเขาแอบหึงหวงเราก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางที เราไปหึงหวงเขาหรือเปล่าได้ด้วยเช่นกันความสัมพันธ์บางอย่างในณจุดนี้ มันยังมีอะไรที่เหมือนตึงเครียดกันอยู่ก็เป็นไปได้นะแล้วก็ในตัวของ7ถ้วยบางทีความปรารถนาในเรื่องของความรักเนี่ยมันมีเยอะนะคะความต้องการการที่อยากจะวางแผนหรือปรารถนาว่าจะสร้างครอบครัวอะไรยังไงเนี่ยโปรเจกต์มันมีเยอะมากมายนะ มองว่าถ้าเกิดว่า เขาไม่หึงหวงคุณมากจนเกินไปก็น่าจะเป็นการดีนะคะจังหวะนี้จริงๆอ่ะพูดอะไรก็เหมือนจะคล้อยตามกันแหละเจ็ดถ้วยเนี่ยนะพูดอะไรก็คล้อยตามหลงรักกันปรารถนาดีซึ่งกันและกันถึงแม้คนนั้นเขาจะพูดยากนิดหน่อยแต่เขาก็อยู่ในโอวาทของคุณนะเขาก็รักคุณนะคะถึงบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมดูเหมือนเขาฉุนเฉียวหรือดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยยอมเรานะแต่จริงๆเขาก็ยอมเรานะคะ ถ้าตัดเรื่องปัญหาเรื่องฟุ้งซ่านนี้ออกไปมันจะเบาลงเนาะเรื่องหึงหวงหรือฟุ้งซ่านแต่งเติมเรื่องความรักเนี่ย มันจะทำให้เหมือนเบาลงแล้วก็รีแลกซ์ลงได้นะคะแล้วก็จังหวะนี้เรากับเขายังคุยกันได้ด้วยดีนะคะแล้วก็มีเรื่องของเงินทองเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอยากจะเก็บเงินเก็บทองอยากจะสร้างฐานะอยากจะสร้างครอบครัว อยากที่จะหาเงินไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรใดๆนะ ความสัมพันธ์ยังเติบโตกันได้นะคะ มีแนวโน้มถ้าเกิดใครที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้สามารถที่จะคุยกันได้นะคะลดเรื่องราวของความฟุ้งซ่านการหึงหวงลงเนี่ยจะทำให้พวกคุณผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้เนาะ อ่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับพิจิกว่ายังไงบ้างเขาเห็นคุณเป็นยังไงเขารู้สึกกับคุณว่ายังไง <laughs> แต่ละใบนะงงๆนิดนึงนะ โอเค เขาก็ คุณเป็นคนที่จริงใจนะคะแล้วคุณก็หยิบยื่นความรักให้เขาเสมอเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจเหล่านั้นนะที่คุณมีให้กับเขาสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขานะคะแต่คุณก็มีบรรยากาศของความเป็นเด็กขี้หงุดหงิดบ้างอะไรบ้างนะคะบางทีฉุนเฉียวด้วยนะแล้วยังไงต่อแต่คุณก็เป็นคนที่ ตั้งใจทำงานนะคะมีเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่ มุ่งมั่นนะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานการเรียนแล้วก็มีไฟมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะหัว create เนี่ยประมาณนี้นะคะมีไฟแรงเนี่ย <laughs> มีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะประมาณนี้นะอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกหรือที่เขาเห็นกับคุณนะ เห็นว่าคุณเป็นยังไงนะก็ไม่แย่นะคะ ทีนี้มาดูว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับพิจิกนะเขาคนนั้น เนี่ย The Fool มาอีกแล้ว <laughs> ทุกราศีเลยนะ ถามว่าเขาจะ action อะไรนะ มาเยอะมากเลยนะ งงมาก The Fool นะคะ มีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีนะทุกคน เขาจะต่อยอดในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะ ต่อยอดยังไงอาจจะชวนไป เลี้ยงฉลองไปกินข้าว ไปเจอเพื่อนฝูง ไปเข้าสมาคม ปาร์ตี้เฮฮานะ ไปพบเจอเพื่อนฝูงได้ด้วยเนี่ย ชวนไปกินข้าวลันลันลานะคะ The Fool ไปร้องคาราโอเกะได้ด้วยไหมนะคะ ไปท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยว ไป รื่นเริงบันเทิงงานเลี้ยงอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่ในบรรยากาศของความ relax ไปทำอะไรใหม่ๆนะ เดินทางท่องเที่ยวผ่อนคลาย หรือมีการพูดคุยอะไรกันที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แบบลันลาปงปงชึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็แสดงออกซึ่งความรักนะ มีโอกาสที่จะได้ไปดินเนอร์กันด้วยเนาะ หรือถ้าเราไม่ได้เจอตัวกันเป็นๆเนี่ย ก็อาจจะมีบรรยากาศของความหอมหวานกันอยู่ตลอดเวลาในช่วงจังหวะนี้นะคะ ดังนั้นในตัว7ถ้วยเราก็จะไม่ได้กังวลแล้วว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงนะคะ มองว่าจะเป็นเรื่องของการที่ใครบางคนอยากอยู่ใกล้กับเรา มันมีความสวีทนะในหน้าไพ่นะคะ10ถ้วยแล้วก็ Strength แสดงว่าเขายอมคุณทุกอย่างเลยนะ ช่วงจังหวะนี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะ มีแนวโน้มเลย ความรักมันทำให้พวกคุณล่องลอยไปไกลแสนไกลนะคะ เนี่ยเริ่มต้นคุยกันได้ยาวๆกันไปเลยนะคะ มีแนวโน้มที่ดีนะคะ พิจิกคนมีแฟนมีคนคุย มาดูข้อความสิถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับพิจิกตอนนี้เขาจะบอกว่า ซัมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขามาบ่อยมากเลยนะ บางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ อาจจะอยากร้องเพลงนี้อยู่ก็ได้ <laughs> หรือเขาจะชอบเพลงนี้ เงียบอ้าวไม่พูด อะไรนะ ทำไมต้องหลบหน้ากันด้วยเอ๊ะบางคนอาจจะมีปัญหากันหรือเปล่าคะ นะสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหากันอยู่ เงียบหายกันไปไม่ได้สื่อสารอะไรนะคะแต่มองว่าเริ่มต้นพูดคุยกันได้ใหม่นะถ้าคุณมีปัญหาอะไร ต่อมามาดูในส่วนของการ์ดนางฟ้ามีอะไรจะบอกชาวราศีพิจิกคนมีแฟนมีคนคุยครึ่งหลังนี้นะคะขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ มาดูกันนะคะ เมื่อสิ่งต่างๆดูเหมือนจะไม่เป็นผลดีต่อคุณจงวางใจในพระเจ้าเพราะพระองค์มีแผนที่ดีกว่าสำหรับคุณ โอเค ให้วางใจเนาะเชื่อใจนะในพลังงานของ สิ่งที่คุณเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะพลังงานของจักรวาลหรือพระเจ้าก็ได้ นะ บางอย่างอาจจะยังไม่เป็นใจแต่เขามีแผนที่ดีกว่าให้คุณเสมอนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราเติบโตมากพอนะที่จะกลับมาคุยกันได้ด้วยดีก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้วางใจแล้วก็เชื่อใจนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พิจิกนะแต่มีแนวโน้มที่ดีนะคะคุยกันได้ลดเรื่องความฟุ้งซ่านเรื่องอารมณ์เนี้ยขอบคุณพิจิกคนมีแฟนมีคนคุยเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดนะคะ Move on มาที่ราศีพิจิกคนโสด 16-31 ธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูซิ พิจิกเนี่ย เป็นคนขยันนะ <laughs> เป็นคนขยันมีโปรเจกต์มากมายนะคะ แล้วก็มีไฟ ในตัวคุณเนี่ยเยอะนะ ไม่ว่าจะอยากเรียน อยากทำงาน หรือโปรเจกต์อะไรที่อยู่ในหัวเรานะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย มีโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำอยากจะเรียน อยากจะทำให้เสร็จ หรือไปลงเรียนอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ มีแนวโน้มของการได้ติดต่อสื่อสาร การได้เริ่มต้นในจุดใหม่ๆ บางทีเป็นที่ทำงานใหม่ๆได้ด้วยนะ อาจจะมีใครเข้ามาแหละคนโสดนะ เพราะว่าเห็นตรงนี้ด้วยนะ Page of Wands เนี่ยนะ มีแนวโน้มนะคะ มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา คนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยไหมได้ด้วย หรือถ้าเราอายุยังน้อยอยู่เนี่ย ก็อาจจะไล่เลี่ยกับพวกเรานี่แหละนะคะ มีคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามา เขาเตรียมช่อดอกไม้มาด้วยนะ แสดงว่าเขามีความรักใช่ไหม เขามีความรู้สึกดีๆ เขามีความปรารถนาดีนะ เขากำลังมองอยู่ว่า เอ๊ะ คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า <laughs> คุณหุ่นดีแบบนี้หรือเปล่านะ กำลังให้ความสนใจ อยากรู้จัก อยากทำความรู้จักให้มากกว่านี้ มีแนวโน้มว่าคนโสด มีคนที่เขาอยากรู้จักคุณนะ เขาอยากสื่อสารกับคุณ เฮ้ย คนโสด ยังไงเนี่ยนะคะ ทีนี้ตรงนี้เป็น10ไม้ งานอาจจะเยอะแหละ งานเรานะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเนี่ย มันมีแต่งานกับงาน มีแต่เรียนกับเรียนนะคะ จังหวะนี้เราอาจจะไม่ได้ว่างนะ ที่จะไปบริหารเสน่ห์หรือไปทำความรู้จักกับใครนะ ช่วงนี้คุณอาจจะ เคร่งเครียดกับเรื่องการเรียนหนังสือก็ได้นะ หรือโปรเจกต์งานที่ทับถมนะคะ เนี่ย เพราะว่าเป็นแบบเหมือนการเริ่มต้นใหม่ เป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในหัวเราที่เรามีความพยายามที่จะอยากจะทำให้มันสำเร็จนะคะ หรือบางคนน่ะไปเริ่มต้นงานที่ใหม่นะคะ ก็ต้องเรียนรู้งานที่ใหม่ก่อน เหมือนต้องได้ศึกษางานหรืออะไรใดๆเนี่ย เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันหนักอึ้งไปหมดเลยนะ แต่ก็มีคนเนี้ยที่เขาอยากที่จะแบบเสนอหน้ามา อยากทำความรู้จัก อยากพูดคุยนะ แต่เราก็ไม่ว่าง <laughs> เนาะ เนี่ยมีคนใหม่เข้ามาเธอ คนโสด อัศวินคทานะคะ มีคนเข้ามา เขาเห็นแล้วว่าคุณน่าสนใจใช่เลยนะคะ อยากได้มาก รู้สึกแบบอยากจู่โจมนะ คุณอาจจะเจอเขาจากการเดินทางได้ไหมได้ด้วยเช่นกันนะคะ เขาคนนั้นอาจจะมาจากต่างถิ่น ต่างแดนก็ได้นะ ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน หรือในงานที่ใหม่ๆที่เราได้เจอนะคะ หรือได้มีการดีล ไม่ว่าจะงานหรือจะจากการเรียนก็ได้ หรือเป็นช่องทางการสื่อสารก็ได้นะคะ ก็บอกว่ามีคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาที่เขาอยากจะทำความรู้จักกับเรา จริงๆตัวเราเองก็อยากจะรู้จักกับเขา อยากจะสานความสัมพันธ์กับเขานะคะ แต่มองว่าบางทีเราอาจจะยังไม่ว่างไหมช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะยังไม่ว่างแต่ในอนาคตเนี่ยเรากับเขาจะได้รู้จักกันมากขึ้น ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น มีความสนใจกันมากขึ้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกสนใจเขาเยอะ แต่เขาเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณให้ได้นะคะ ต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่ว่างนะคะ แต่เขาจะแทรกซึมเข้ามาในจิตใจคุณ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยอยากได้เขา <laughs> เหมือนที่เขาอยากได้คุณ <laughs> นั่นแหละประมาณนี้นะคนโสด ทีนี้มาดูในคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ มาดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกหรือเขาเห็นว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะ พิจิก พิจิก <laughs> Page of Needles ก็เป็น Page of Swords นะ แล้วก็10ถ้วยก็ดูดีนะ แล้วก็อัศวินดาบนะคะ คุณเป็นเหมือนเด็กน้อยอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความพยายามนะ ถึงแม้บางอย่างคุณอาจจะยังไม่เคยทำ บางอย่างคุณอาจจะไม่ถนัด บางสิ่งเนี่ยมันอาจจะดูยากนะ แต่คุณมีใจสู้นะคะ บางทีเนี่ยเราไปเจอกันในที่ทำงานใหม่ๆเนี่ย เขาก็อาจจะเห็นคุณแบบเป็นคนสู้ไม่ถอยนะ ถึงแม้มันจะมีปัญหาจุกจิกอะไรยังไงนะคะ ในตัวของ Page of Swords ตรงเนี้ย อาจจะหมายถึงเราอาจจะเป็นคนที่บางทีมีอารมณ์เหมือนเด็กๆนะคะ อยากได้อะไรเราก็ต้องแบบ เอาให้ได้ หรือบางทีมันมีเรื่อง จุกจิกหงุดหงิดใจได้ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็คุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญต่อสังคมโดยรวมนะคะ เป็นคนที่ใครๆก็รักไหมนะ หรือแบบเราเห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการปองดองการสามัคคีอะไรใดๆนะคะ รวมไปถึงความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ เป็นคนที่เขาแบบ อยากจะสร้างครอบครัวด้วยอ่ะ เขารู้สึกแบบมันมีความสุขอ่ะ ที่ได้เจอคุณ ที่ได้ คุยกับคุณหรืออะไรใดๆเนี่ยนะ แล้วก็ คุณเป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะ แต่คุณเป็นคนที่ขยันนะคะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมาย คุณเป็นคนที่ ไม่กลัวสิ่งใดนะ ไม่ว่าจะอุปสรรคหรือปัญหาอะไรคุณพร้อมที่จะชนนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะขับรถเร็วด้วยนะคะ ดังนั้นก็ต้องเบาๆลงหน่อยนะ <laughs> ในความอบอุ่นของคุณมันก็มีความเกรี้ยวกราดเผ็ดเปรี้ยวนะคะ ที่มันผสมเข้าไปด้วยนะคะ ไม่งั้นถ้าหวานเกินไปมันจะเลี่ยนไปนะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าครึ่งหลังเนี่ย คนคนนั้นคนที่พิจิกไปแอบชอบเนี่ย เขาจะ action อะไรกับพิจิกนะ10 candle candle นี้ก็คือไม้ใช่ไหม ใช่นี่ไง10ไม้ นี่9ถ้วย ไม่ค่อยได้ใช้ไพ่ชุดนี้นะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เขาจะ action อะไรกับเราเนี่ย เยอะไปหมดเลย งานเยอะ งานเยอะแยะไปหมดเลยนะ ต่างคนต่างงานเยอะแยะนะ มีไทม์ไลน์จะได้ action อะไรไหม นะ รู้สึกหาเวลาว่างกันไม่ค่อยจะได้นะ แต่เขาก็เหมือนจะเอาใจใส่เราอยู่เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าบางเรื่องเขาอาจจะสร้างความหนักใจให้กับคุณนะคะ แล้วก็เขาเองอาจจะไม่ค่อยว่างนะ มองว่านะ เขาน่าจะงานเยอะพอสมควรนะคะ มีภารกิจที่รัดตัวเยอะอยู่ มันก็เป็นการยากที่เขาจะ ทำอะไรให้คุณได้เยอะแยะมากมายตามใจเขานะคะ ช่วงนี้ติดขัดอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็จะพยายามเอาใจใส่คุณนะคะจะปลอบโยนคุณ จะให้คำปรึกษากับคุณเนี่ย จะเห็นใจคุณเนี่ย อ่อนโยนกับคุณนะคะ แล้ว <coughs> ในตรงนี้เอง <laughs> คือแบบตอนนี้กำลังมึนงงกับตัวไพ่นะ ตรงนี้เองก็คือเหมือนให้ความสุขเนาะ เป็น9ถ้วย มันมีแต่ความสุขเนี่ย ความสุขเต็มไปหมดเลยนะคะ มีความสุขความอบอุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็มองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ เขาก็จะมอบความสุขให้กับคุณหรือความสบายใจหรือความอะไรเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะ อ่ะทีนี้มาดูข้อความนะคะ ข้อความจากแฟนของคุณในอนาคตนี่ <laughs> จากคนของใจของคุณในอนาคตนะคะ คนที่เขากำลังจะเข้ามาเป็นแฟนชาวราศีพิจิกคนโสดเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีคนที่แอบชอบอยู่ในใจหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคนคนนั้นคุณจะ เคยรู้จักเขาแล้วหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในชีวิตของคุณหรือไม่ก็ตามนะคะ ขอดูนิดนึงว่าแฟนของชาวราศีพิจิกในอนาคตเนี่ย ในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะ ถ้าตอนนี้เขามีอะไรอยากจะสื่อสารกับราศีพิจิก เขาจะบอกว่าอะไรบ้าง ทำไมติดต่อไม่ได้ บอกไปสิ ทำไม ต่อมา มีแฟนแล้ว <laughs> เสียใจ รัก คืออะไร นะคะ คิดเอาเอง ต่อมา มาดูคำแนะนำจากนางฟ้านะคะ ให้กับพิจิกคนโสดนะ ครึ่งหลังนี้นะคะ นางฟ้ามีอะไรจะบอก แท้แด มาดูกันนะ ให้อภัยผู้อื่นแม้ว่าคุณจะไม่คิดว่าพวกเขาสมควรจะได้รับ คุณสมควรได้รับความสงบสุขจากการให้อภัย ให้อภัย ใจจะได้เบาขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปมอะไรที่อยู่ในใจ ไม่ว่าใครที่เขาจะมาทำตัวเลวร้ายกับคุณ จากในอดีตที่คุณเคยเจอมาหรือในปัจจุบันที่คุณพบเจออยู่นะคะไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกี่ยวข้องกับความรักหรือไม่อาจจะเป็นเพื่อนหรือการกระทำสิ่งแวดล้อมใดๆนะบรรยากาศใดๆครอบครัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยจงให้อภัยพวกเขานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เหมือนพื้นที่หัวใจเรามันสามารถที่จะพองโตได้เนาะ นะแล้วก็ขจัดพวกเขม่าสิ่งดำที่มันอยู่ในใจนี่ออกไปนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายรีแลกซ์แล้วทำให้เราแสดงออกซึ่งความรู้สึกเมตตาหรือความรักหรือยิ้มได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของคุณนะที่จะสามารถดึงดูดในโหมดของความรักเนี่ยเข้ามาได้ความเครียดแค้นหรือความเจ็บปวดจากใครที่เคยทำให้คุณจงวางมันลงซะนะคะคุณเป็นคนใหม่ทุกวันนะเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปนะคุณเปิดรับเฉพาะเรื่องราวความสุขเท่านั้นอันไหนที่มันเลวร้ายอันไหนที่มันไม่ดีต่อใจคุณทิ้งมันไปเพราะคุณสมควรที่จะได้รับความสุขและความสบายใจในทุกๆวันคุณมีค่านะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกคนโสดนะคะมีความสุขพบเจอความรักเร็วๆแล้วก็ได้ลงเอยกันเร็วๆด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ